โอเคต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับแต่จะเป็นคลิปแบบเล่นไปด้วยกันนะเว้ยทุกคนผมก็จะจบคลิปตอนหลังจากที่ตบบอสตัวแรกเสร็จนะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยผมจะสอนทุกคนใช้สูตรโกงนะครับเรียกได้ว่าเฟี้ยวมากๆเนาะเผื่อใครไม่มีเวลาเล่นนะครับโอเคเข้าใจตรงแล้วไปลุยกันดีกว่านะฮะคลิปนี้สนับสนุนโดย KAÏ Grooming นะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักน้อง KAÏ Grooming เป็นอย่างดีเพราะน้องคือเครื่องโกนขนสุดเฟี้ยวที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Safe Tech ที่สามารถโกนยังไงก็ไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นตอนะครับและตอนนี้ทาง KAÏ เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวน้องใหม่อย่างน้อง KAÏ Cleanser นะครับเสมือนว่าเป็นโฟมล้างหน้าแต่เกิดมาล้างตรงนั้นโดยเฉพาะ Cleanser จะเข้าไปทำความสะอาดแบคทีเรียได้อย่างหมดจดลดปัญหากลิ่นอับและเพิ่มความหอมให้กับน้องชายอย่างแท้จริงและคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับค่า พี เอช สมดุลเป็นมิตรกับน้องชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น้องมีทั้งหมดสองกลิ่นด้วยกันกลิ่นแรกคือ refreshing cool เป็นสายลุยเย็นๆอีกกลิ่นหนึ่งคือ relaxing warm เป็นสายชิลอุ่นๆเฟี้ยวมากๆครับแต่ที่เฟี้ยวไปกว่านั้นคือในวันที่ หกจุดหก ที่กำลังจะถึงนี้นะครับทาง KAÏ Grooming เนี่ยเขาก็ได้ลดราคาลดโหดมากเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นฮะราคาเนี่ยลดจนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะครับส่วนทางฝั่งน้อง KAÏ Cleanser เนี่ยราคาก็น่ารักครับสองแบงค์แดงมีทอนอุ้ยสุดยอดมากเลยฮะเฟี้ยวมากๆครับอย่าลืมนะครับคิดจะดูแลน้องชายคิดถึง KAÏ Grooming นะครับเกมแม่งไม่สอนอะไรเลยเว้ยผมก็จะบอกกับทุกคนว่าอย่าลืมกดตัว E ขึ้นมาแล้วใส่ปืนด้วยนะนะครับ
これは。
จะได้มีอาวุธใช้นะผมขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวเนาะ จะบอกว่าเกมนี้ระบบมันเป็นอย่างนี้ร้านค้ามันจะหน้าตาคล้ายๆกับตู้กดน้ำเว้ยซึ่งแต่ละร้านค้าเนี่ยของที่ขายก็จะแตกต่างกันออกไปฉะนั้นแล้วนะครับหากคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณถูกใจกับสิ่งนี้คุณต้องรีบซื้อนะเพราะถ้าคุณไปที่อื่นเนี่ยมันไม่มีขายนะครับนะซึ่งวิธีการหาเงินก็ง่ายๆเลยตีพวกงั่งพวกนี้นะครับผม ระวังด้วยนะระวังโดนมันตอกนะครับถ้าเราแพ้มันเนี่ยเราโดนจับตอกนะทุกคน นะต้องระวังกันนิดนึงครับแนะนำว่าไม่ต้องใช้ปืนหรอกแม่งเบานะครับเออแม้กระทั่งลูกซองก็เบาอ่ะไม่เชื่อผมไม่เชื่อหรอกพี่ได้เลย ไม่เชื่อกูใช่ไหม เอาเอากระสุนหมดอ้าวไม่ไม่ใช่ใช่ไหมเห็นไหม เบาวะเบานะเฮ้ยนี่ลูกซองนะเว้ย สามนัดกว่าจะตายอะทุกคน นะครับ ก็ตามนั้นนะแนะนำว่าใช้มีดไปก่อนดีกว่าอันนี้คือพี่พูดจริงเลยนะครับเพราะว่ามีดเนี่ยจะแรงมากๆครับ เออแล้วก็จะประหยัดกระสุนด้วยเก็บกระสุนไว้ใช้ตอนที่ว่ามึงเริ่มแรงดีกว่าจะเริ่มแรงเมื่อไหร่จนกว่าจะเข้า ประมาณพ้นบอสตัวแรกอาจจะเริ่มแรงแล้ว แต่พอเจอบอสตัวแรกก็ใช้ใช้ไปก่อนนะ ปืนอะนะครับ เพราะว่าบอสค่อนข้างอันตรายอยู่แต่มีดเป็นแรกก็ไม่ไหวนะครับแต่ถ้ามึงเฟี้ยวพอมึงก็จัดเลยกูไม่ห้ามมึงล็อกไปกันครับน้องชายเดี๋ยวพี่พาพวกเองไปดูว่าเกมมันเฟี้ยวขนาดไหนนะครับนี่เลยนี่ไอเทมชิ้นแรกที่พี่แนะนำให้พวกมึงซื้อนะเพราะว่ามันเพิ่ม damage เว้ยเข้าใจปะ ฟาร์มก่อน สักครู่นะ อืมอืม ผมจะไม่เลือดต่ำกว่าห้าสิบนะไม่งั้นเดี๋ยวผมโป้เว้ย เดี๋ยวไม่มีตังค์ไปเติม Roblox นะ ตุ้มเออ ที่เหนียวจัดอะไม่ค่อย drop เงินให้กูสักเท่าไหร่วะไม่ค่อยชอบเลยวะ นะครับ กูหัวร้อนทำไมเนี่ย จะตีกูได้ไหม ปั๊มยาแป๊บนะเออ เอ้ย เอ้ย ขาดอีกสี่บาท อืม นี่ครับ ดูดิลูกซองบ้าเลยเบาชิบหายเลย เป็นลมอ่ะ โอ้ย เบาเกิน เออผมได้มาละ ยี่สิบบาทที่ผมใฝ่ฝัน รองเท้าแดงที่ฉันใฝ่ฝัน อ่าวิธีใส่กดตัว E ไปที่ Accessory แล้วกดใส่ไปเลยมันคือไอเทมชั้นยอด ที่จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับเห็นปะไอตัวเนี้ยไอที่มันเป็นลูกศรนะมันชี้ไปทางไหนมึงสวนเลย ไปตรงกันข้ามเลย จะเผื่อว่ามันจะมีไอเทมไงใช่ปะเราก็ไปตรงกันข้ามเลยจะได้รู้ว่ามันมีไอเทมซ่อนไหมซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมี นะครับ เห็นไหม กระสุนเพียบเลยเฮ้ย อย่าตีหนูค่ะ อ่าโอเคเลยได้คีย์การ์ดมานะครับผมเก็บตังค์ไว้บ้างก็ดีนะหรือถ้าใครแบบ เออขี้เกียจเก็บตังค์เนี่ยฟาร์มเนี่ยรอดูท้ายคลิปก็ได้เดี๋ยวสอนวิธีใส่สูตรนะวิ่งไปกันครับทุกคนเราจะต้องรีบไปที่ประตูรักส์ ผมขออนุญาต roleplay นะครับเพราะว่าผมมาขายหล่อขายเท่อะไรเนี่ย แคมป์นะพวกมึงอ่ะ โอ้ no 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 ต่ำกว่าห้าสิบไม่ได้เดี๋ยวโป้นะครับไม่รู้ไงประประเด็นคือไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวนี้เว้ย Let's Play อ่ะมึงเข้าใจกูหน่อยเถอะวะเออ กูก็ไม่เคยไงกูขอโทษได้ปะ สัตว์ กดดันกูจังเลยอ่ะเจ๊กแม่เกมมาถูกทางแล้ววิ่งต่อวิ่งต่อเก็บระเบิดไว้ระเบิดเอาไว้ใช้ฟาร์ม อย่างเยี่ยมเลยแหละต้นเกมนะครับ โอเคตรงนี้นะ คุณจะเห็นเลยว่าที่ผมพูดเนี่ยจริงหมดทุกอย่างที่ว่าปืนเกมนี้ ไม่มี damage เหี้ยอะไรเลยเห็นไหม นี่ปืนตั้งป้อมนะเนี่ยเบาสัตว์นะครับ เบาสัสสัตว์นะครับได้ดูดิ เอ๊ะกระสุนหรือเม็ดถั่วนะครับ เออ คือถ้าคุณยิงไม่ดีเนี่ยมีหลุด แล้วมันดูมันเหลี่ยมเลย ดูแม่งเหลี่ยมเลย ยังไม่หมดนะเนี่ย เหลี่ยมนะเนี่ย พยายามเล็งแม่นๆให้มันโดนจุดสำคัญพวกหัวพวกอะไรเงี้ยนะมันจะได้ล้มนะครับ ถ้าไม่ล้มนะกูบอกเลยงานหยาบเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้สักหืม หืม ยังไม่หมดอีกเหรอ หืม หืม
この日記、
โอเคเลยได้ลูกโม่มาละ
この日。
ลูกโม่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ damage แรงใช้ได้อยู่นะ เอามาแทนปืนสั้นเริ่มต้นก่อนเลย โอ้โหเอ้ฟาร์มฟาร์มเงินสักหน่อยก็ได้อืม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  มันยากแค่ช่วงต้นเกมผมพูดอย่างเงี้ยนะเกมนี้ไม่ไม่ยากเลยเอาจริงๆอ่ะจริงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยต้น ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เลื้อนจัดอะนะครับผมโชว์ภาพไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เหลียงและซอมบี้เกมนี้ด้วยทุกคนบอกเลยนะนอกจากมันกระหายเลือดแล้วเนี่ย มันยังกระหายเซ็กอีกด้วยอ่ะเฮ้ย น่ากลัวไม่ไหวอ่ะ ถ้าน้องไม่อยากโดนเซ็กส์เนี่ยน้องก็ต้องห้ามโดนมันจับตัวนะครับ พี่จ๋าอย่าทำหนูค่ะ หนูจะเก็บสิ่งนี้ไว้ให้กับคนที่หนูจะแต่งงานด้วยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ยาย ต้องเซ็นเซอร์นะครับเมื่อกี้ผมโดนเลยนะครับ แต่ว่าสบายใจได้นะครับแค่ถูๆไม่ถือว่าเสียสิ่งครับผม นะผมยังผมยังบริสุทธิ์นะครับถ้าว่ากันด้วยตามทฤษฎีนะครับ เนี่ยจะไม่จะไม่รอดก็ตรงนี้แหละเฮียปล่อยหนูค่ะพี่ พี่ขา เออเกือบแล้วไหมล่ะ อย่างที่เห็นนะผมว่านะบอสไม่เท่าไหร่หรอกเกมนี้นะครับไปยากกับมอนกิกี้มากกว่าจนกว่ามึงจะได้อัปเกรดพิเศษไว้ที่สามารถยิงทะลุได้แต่ถ้ามึงได้มาเมื่อไหร่อ่ะเกมมันก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแต่พยายามเก็บตังค์ไว้หน่อยนะช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ฟาร์มเลยเผื่อใครแบบไม่อยากใช้สูตรโกงพี่แนะนำเลยช่วงนี้ฟาร์มเงินไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีร้านค้าที่ขายของสำคัญมากๆนะครับ ใช้เงินรวมๆแล้วสามร้อยกว่าเตรียมไว้เลยนะครับนี่นะแนะนำเลยซื้อมาทั้งสองอันเลยนะครับเพราะว่าอนาคตต้องใช้ทั้งสองอันเลยมันเพิ่มทั้ง damage ใกล้และ damage ไกลนะครับเกมนี้แบ่งเป็นสองสายนะ damage ใกล้คือสายประชิดนะครับทุกคนอย่าลืมใส่ด้วยนะ อย่างเมื่อกี้ผมเป็นไงผมตีเท่าไหร่ ผมตียี่สิบใช่ไหมใช้มีดนี่สามห้าละเห็นเห็นผลชัดเจนนะครับผม แต่ว่าก็แพงนิดนึงแต่ว่าฟาร์มได้เว้ยซีเรียสฟาร์มเก็บตังค์ไปก่อนเข้าประตูเลยดีกว่าครับผมอันนี้ใกล้ถึงบอสแล้วนะเตรียมตัวเลยนะครับ ใครเตรียมตัวมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องมีสักสามร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับ นะแต่ผมขออนุญาตไม่ไม่ฟาร์มนะผมแค่จะมาโชว์ตัวเกมเฉยๆนะครับ ให้ทุกคนเห็นภาพนะทุกคนไปไปฟาร์มไปอ่านในเรื่องกันเองนะครับนะเพราะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับนี่คลิปเล่นได้ดูนะครับผมนี่ สบายกูแล้วทีเนี้ยไปครับวิ่งไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วนะครับ ผมหลงปะ เฉย โอเคอยู่นะ damage ต้นเกมได้แค่นี้ก็ จัดว่าจวดมากๆแล้วไอ้เงินนั่นเงิน แต่ไม่เป็นไรครับผมเฟี้ยวอยู่แล้ว ของนอกกายผมไม่เสียเวลาไปเก็บหรอกนะครับขออนุญาตวิ่งเลยนะบอสน่าจะอยู่ฝั่งขวานะครับผมจำไม่ผิดนะครับทุกคน วิ่งไปก่อนเลย นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้ เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบโดนจับกระแทกนะครับผม แค่ได้ยินก็ขนลุกซู่แล้วนะครับ นี่ได้ปืนอีกอีกอีกกระบอกนึงที่ผมคิดว่าดีมากๆในช่วงต้นเกมนะครับมันเป็นปืนสั้นที่ถ้ามึงยิงหัวเนี่ยมันจะแรงมากแล้วก็ยิงรัวด้วยนะเนี่ย ต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม เอาเรื่องนะครับ เออใครกระสุนปืนสั้นเยอะๆเนี่ยก็เอามาละลายกับปืนนี้ได้ครับ แรงใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องยิงโดนหัวนะ ถ้าไม่โดนหัวก็เบานะครับเป็นปืนที่ให้รางวัลสำหรับคนแม่นหัวนะครับนี่สุดยอดเลยวะ ถึงแล้วถึงแล้วผมจำได้ผมจำได้ถึงแล้วถึงแล้วแล้วก็จะได้อาวุธประชิดมาอีกหนึ่งอันนะครับ จริงมันจะมีกระบองกระบองตำรวจอะเบตอนอะแต่มันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับขี้เกียจไปเอาเหมือนกันผมคิดว่าไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใช้คาตานะอยู่ดีอะต้นเกมนะครับ อันนี้ก็นี่ไงที่ผมบอก หาเงินให้ได้สัก อ๋อสองร้อย สองร้อย แปดสิบ อืมประมาณนี้เพราะว่าคุณต้องมาซื้อนี่ สี่สิบบาทตรงนี้ ดีมากๆนะครับดีมากๆนะ อันนี้เพิ่ม damage ระยะไกลอันนี้เพิ่ม damage critical นะส่วนที่เหลือเนี่ยมาลงตรงนี้สองร้อยสี่สิบบาทอ่า sniper แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยขี้เกียจฟาร์มจังเลยแล้วก็ไม่อยากโกงพี่ก็จะบอกว่าไม่เป็นไร มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะมี sniper ฟรีให้อยู่นะครับ แป๊บนึงนะ แต่ไอตัวชิปอ่ะมึงต้องซื้อจริงเว้ย อย่าขี้เกียจนะ ซื้อมาก่อน มันดีมากมันดีมันดีมันเพิ่มอ่า critical ไง แล้วเราก็เปลี่ยน เป็นอย่างนี้แทน แบบนี้นะ อ่าทีนี้คุณก็พร้อมแล้วครับที่จะไปสู้กับบอสตัวร้าย กับปีศาจเย็นชานะครับ เป็นบอสตัวแรกเนาะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นักครับพอได้ขำอะประมาณนี้นะครับลุยเลยนะครับ นี่นะนี่นี่หน้าตาบอสประมาณนี้นะครับค่อนข้างตีไกลพอสมควรนะ ระวังด้วยนิดนึง เอ้ยเอ้ยมันตีไกลได้นะเข้าเฟสสองแล้วมันยิงกระสุนได้ระวังด้วย เป็นบอสที่แค่รักษาระยะห่างดีๆอ่ะพี่ว่าเองไม่น่ามีปัญหาละ นะ พยายามยิงหัวให้โดน เฮ้ยถอยทำไมอ่ะ ฟึบเห็นไหมมันมันมันยิงไกลได้นะทุกคน ระวังด้วยนะครับอุ้ยเฮ้ย เชี่ย เอาระเบิดมากิน ไม่โดนเลย เออ ครับ เกมก็จะประมาณนี้นะครับผม พอดีเขาเสียทุกคนไปตัดสินใจแล้วกันนะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการใส่สูตรแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะทุกคนครับ บ๊ายบายครับ เอาล่ะ เรามาลง mod โกงกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งผมจะแจกลิงก์ไว้ใน Discord ของผมนะครับ สมมุติว่าคุณโหลดมาแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะ ให้คุณเนี่ยเข้ามันด้วยตัว WinRAR นะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นให้คุณไปที่โฟลเดอร์ของเกม แล้วเข้าไปที่ชื่อเกมตามด้วย Data นะครับ เข้าไปเลย Data หลังจากนั้นไปที่ Manage นะครับ แล้วให้คุณกลับไปที่ตัวไฟล์ที่คุณโหลดมาเมื่อกี้นะ แล้วทำการลากวางเลย ถ้ามันถามว่าให้แทนที่ไหมก็แทนที่ไปเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้คุณลองเปิดเกมดูสักหน่อยนะ อ่า พอคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวอักษรขึ้นด้านซ้ายมือเห็นไหมเออ ซึ่งมันก็จะมีฟีเจอร์หลายอันเลยนะครับ เอาแบบเด่นๆเลยนะ คืออมตะนะ เลือดจะเต็มร้อยตลอดเวลานะครับ หรือจะเป็นการแบบว่าทำให้คุณมี stamina แบบอมตะนะ คุณสามารถ dash ได้ไม่มีวันหยุดเลยเห็นไหม แวบแวบแวบเปรี้ยวจัดอ่ะเออ หรือคุณจะเอาเป็นแบบกระสุนไม่มีวันหมดไหม ก็กด เอฟ หก ไปครับ คุณก็สามารถยิงได้ไม่มีวันหมดเลย เฟี้ยวจัด แต่ที่เฟี้ยวที่สุดครับ คือ เอฟ เจ็ด ครับ เพิ่มเงินทีละ หนึ่งหมื่น บาท นี่รวยเลยนะ อ่า นี่ก็จะเป็นการใช้สูตรประมาณนี้เลยเนาะเอ้ยหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับเอาล่ะวันนี้ครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับผม